ค่ะทีนี้ก็มาถึงดวงของคนที่เกิดปีวอกนะคะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดูว่านะคะชะตาชีวิตของท่านนะคะ ที่เกิดปีวอกจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะมีปัญหาอะไรนะคะ จะดีหรือร้ายยังไงนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ท่านที่เกิดปีวอกทุกๆท่านนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะ เดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนของการขยับขยายนะคะ เป็นเดือนของความก้าวหน้าของการงาน การเรียนการศึกษาและความสำเร็จในด้านต่างๆนะคะ การงาน การเงิน สุขภาพทุกอย่างภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุน การเล่นหุ้นนะคะ หรือการทำอะไรก็ตามแต่จะประสบความสำเร็จนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในทุกๆด้านนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ย ให้เสริมดวงนะคะ ด้วยการทำบุญด้วยน้ำนะคะ ค่าน้ำค่าไฟ น้ำดื่มน้ำกิน น้ำใช้น้ำฉันนะคะ ของพระพุทธศาสนาก็ได้ หรือว่าของมูลนิธิการกุศลต่างๆก็ได้นะคะ หรือว่า ขอให้ทำในศาสนาของท่านก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะ ก็จะทำให้นะคะ ชีวิตมีความชุ่มเย็นร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรติดขัดนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นี่ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ ถือว่าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นดวงที่ดีมากๆอีกดวงหนึ่งค่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีวอกนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ขอให้โชคดีมีสุขทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ